แกงฮังเลของเรา
นี่นะคะเมื่อวานนี้นะคะ
เมื่อวานนะครับอืมเราเอามาทำเมนูต่อเลยนะครับ
นี่ ค่ะ มัน
เทคนิควิธีทำอยู่ในนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ แกงฮังเลลงแล้วค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องกลัว
บ้านคุณผู้ชมเรียกอะไรครับ บ้านผมเรียกคั่วโฮะนะครับ <laughs> ภาคเหนือ
เอานี่ดินะ เออ บอก
<laughs> แอบถ่ายแอบถ่ายแม่นะครับ
อ๋อ
นี่มีหน่อไม้นะครับคุณผู้ชม เยอะเลยนะครับ นี่ร้านแถวบ้านเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะแม่เดี๋ยวแป๊บนึง
ป้าปลูกผักเองนะครับ
ต้นหอมผักชีไม่มีหรอคะแม่นี่จ้ะ เอากำหนึ่งค่ะ
โอ้นี่สวยๆเลยนะ อืมหน่อไม้เยอะเลยนะครับนี่ครับ
หน่อไม้หวานอันเนี้ยต้องไปต้มจืด
โอ้โห เราใช้หน่อไม้อะไรแม่หน่อไม้ดองเนาะนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้ของเยอะเลยนะครับอันนี้ที่ชาวบ้านเขาปลูกเองนะครับ
นี่ นี่นี่จะโอ้จะไปแถมเลย
มาเดี๋ยวไปเจอกันในครัวครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันในครัวแล้วนะครับ
อ่า
<laughs> เมื่อกี้พาแม่ไปซื้อของมาเรียบร้อยแหมเสื้อสีส้มเลยครับวันนี้
ค่ะ ค่ะวันนี้สีส้มเลยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราทำแกงฮังเลไป
ค่ะ
เมื่อวานที่ปล่อยคลิปไปนะครับอ่าแต่ตอนนี้เราเจอกันตอนเย็นนะครับแม่
ค่ะ ค่ะ
เมนูอะไรครับ
คั่วโฮะค่ะวันนี้
คั่วโฮะ
ค่ะคั่วโฮะนะคะ
อืมแต่คนผมไปอ่านดูนะคนภาคกลางเขาก็จะเรียกว่าแกงโฮะ
แกงโฮะ
อืมแกงโฮะเนาะ
ค่ะแกงโฮะ
เนาะ
ไม่แต่ถ้าถ้าแถวบ้านยายนะคะแถวภาคกลางนะคะ ถ้าเป็นแกงแบบนี้เขาจะเรียกแกง สมัยโบราณสามรวม เอา
แกงสามรวม
ค่ะเอาของทุกอย่างที่มารวมรวมกันนะคะ
อืม
เวลาแม่ไปวัดแม่ชอบเอามาแล้วแม่แม่ก็บอกแกงสามรวมค่ะทุกอย่างเอามารวมกันนะคะ
อืมก็เห็นผู้ใหญ่บอกว่าแบบแกงอะไรอะแกงพระ
ค่ะแกงพระ
พระท่านทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
แกงพระค่ะ
มาครับด
อู่า
แกงฮังเลของเรา
นี่นะคะเมื่อวานนี้นะคะ
เมื่อวานนะครับอืมเราเอามาทำเมนูต่อเลยครับ
นี่ ค่ะ มันมัน ยายเหลือไว้ก็เลยเอามาทำแกงโฮะเลยนะคะวันนี้
อือหือมีอะไรมั่งเนี่ยแม่เยอะเป็น
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่นะคะวุ้นเส้น
มีวุ้นเส้นครับ
ค่ะก็มีแกงโฮะของเรานะคะ
แกงฮังเล
ทางแกงฮังเลของเรานะคะอ่าก็จะมีหน่อไม้ดอง
<laughs> ครับ
อันนี้หน่อไม้สดต้มนะคะ
อืม
มีใบ มีใบตำลึงนะคะแถวบ้านท่านผู้ชมเรียกอะไรคะ
อืมบ้านผมเรียกผักแคบนะ
อ่านั่นนะคะมีใบตำลึงนะคะแล้วก็มีต้นหอมผักชีแล้วก็มีผักชีฝรั่งนะคะ
<laughs> อืมครับ
นี่นะคะ ก็มีถั่วฝักยาวมีมะเขืออ่อนนะคะมีมะเขือพวง มีตะไคร้ หั่นเป็นท่อนๆนะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะแล้วก็จะมีลูกโดดค่ะแล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนนะคะ
อือหือ
เราจะใส่พริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนนะคะ
พริกแกงเผ็ด
แล้วก็จะมีน้ำมัน เอาไว้สำหรับทอด ทอดกระเทียมนะครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวเราปรุงรสซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า
อืม
ในแกงของเราปรุงเครื่องไว้หมดแล้วนะคะ
โอ้โห
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเจียวกระเทียมนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นของเรานี่นะคะ
โอ้โหเครื่องเยอะเอาเรื่องเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ เยอะค่ะ ต้องเอาทุกๆอย่างมารวมกันนะคะ
สุดยอด อ่า
<laughs> เอาค่ะ ยายเปิดแก๊สแล้วนะคะ
อ่าเปิดแก๊สตอนเย็นครับวันนี้ฮ่าฮ่า
ค่ะ
คือไม่อยากเก็บของไว้นานเนาะ
ค่ะไม่อยากเอาไว้หลายวันนะคะ
อืม
นี่นะคะ ยายก็จะใส่น้ำมันลงเลย
น้ำมันลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมก่อน
ค่ะ เจียวกระเทียมก่อนนะคะ นี่นะคะ ยายก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ
กระเทียมครับผม
ค่ะ กระเทียมใส่ลงไปตอนน้ำมันยังไม่เดือด ไม่ร้อนมากนะคะ มันจะได้ไม่ไหม้
อืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆคนนะคะ
โอ้โห
มาค่ะ
เทคนิควิธีทำอยู่ในนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ แล้วยายก็จะเบาแก๊สแล้วนะคะ ทีนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ
อืม
ตอนเย็นนี่จะลมพัดหน่อยนะคะ
<laughs>
กระเทียมของยายก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ยายก็จะตักขึ้นก่อนนะคะ หน่อยนึง เอาเลยเดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้านะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ เอาไว้โรยหน้า
ค่ะ
ฮ่าฮ่า
อ่า อันนี้มา อันนี้ยายก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อใส่ด้วยเหรอแม่
ใช่ ใส่พริกแกงเลยค่ะ
อันนี้พริกแกงเผ็ดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะพริกแกงเผ็ดนะคะ
อืม น่าสนใจครับ
นี่ค่ะ
ฮ่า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 สุดยอดสูตรของแม่
ค่ะ แกงของยายเริ่มหอมแล้วนะคะ
อืม
มาค่ะ นี่นะคะ สิ่งสำคัญของคุณยาย แกงฮังเลลงแล้วค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ
วันนี้นี่อยากกินมื้อเย็นเฉยๆนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
ช่วงนี้พยายามลดมื้อเย็นนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวยาย ยายก็จะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนนะคะ
<laughs> หน่อไม้ดองครับ
ค่ะ หน่อไม้ต้มนะคะ
อืม หน่อไม้ต้ม โอ้โห
นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวของยาย
ถั่วฝักยาวครับ ผัดให้เข้ากัน ไอร้อนเผาๆเลยครับ
ค่ะ <laughs> แล้วลมก็จะพัดแรงด้วยนะคะวันนี้
<laughs> อืม สีสันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้
นี่ค่ะ
สุดยอด
ยายจะใส่น้ำหน่อยนะคะ
ใส่น้ำครับ
ค่ะ ใส่น้ำลงไป
นิดหน่อย
นี่ค่ะ
แล้วเราเรียกแกงคั่วโฮะดีไหม
ใช่ <laughs> นี่นะคะ ยายใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจะได้หอมๆนะคะ
อืมใบมะกรูดครับ
เขือพวงนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
คือของทุกอย่างนี่มันสุกอยู่แล้ว เราก็แค่ผัดพวกดอกไม้ดองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ลมพัด
ลมจะแรงหน่อยนะคะตอนเย็นแต่ตอนกลางวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ
อื้อหือ เหมาะมาก
ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ
ใครครับ แกงนี้นี่ มีอะไรก็ใส่เข้าไป
ค่ะ ใส่เลย ไม่ต้องกลัว
บ้านคุณผู้ชมเรียกอะไรครับ บ้านผมเรียกคั่วโฮะนะครับ <laughs> ภาคเหนือ
<laughs> ยายใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อนนะคะ
ซีอิ๊วขาวครับ แต่บ้านแม่เรียกเรียกแกงโฮะเนาะ
แกงโฮะ
แกงสามอะไรนะ
แกงสำรวมสมัยโบราณนะคะ คนแก่
แกงสามรวม
ค่ะ คนแก่โบราณโบราณนะคะ นะคะ
มะเขืออ่อนครับ
มะเขืออ่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย
อื้อหือ ใช่
ไปตำลึงของคุณยาย
ใบตำลึงต่อเลยครับ
ค่ะ นี่นะคะ
อ๋อหิวข้าวเลยครับแม่
ฮ่าต้นหอมผักชีนะคะ ใส่เลยค่ะ
อืม
เขาจะได้หอมๆนะคะ นี่ค่ะ
ต้นหอมผักชีแล้วก็
ค่ะผักชีฝรั่ง
ผักชี อ่า ผักชีฝรั่ง โอ้โห นี่ผมอด มื้อกลางวันเพื่อมากินมื้อนี้เลยครับคุณผู้ชม
<laughs> บ้านท่านผู้ชมมีผักอะไรก็ใส่ไปได้หมดเลยนะคะ
อืม ตามใจเราชอบเนาะ
ค่ะตามชอบเลยค่ะ
แต่ใบชะพูนี่ไม่ไม่ใส่หรอกมั้งเนาะ
ค่ะ ไม่ใส่บางบ้านเขาก็ใส่นะ แล้วแต่เขาจะมี
อืมเนาะ แล้วแต่ชอบ
มันแล้วแต่ชอบ
โอ้โห สีสันตอนนี้ครับคุณผู้ชม น่ากินมาก
เดี๋ยวยายลองชิมหน่อยก่อนนะคะ
อ่าครับ แม่ชิมหน่อยครับ
เพราะว่า น้ำแกงของเราปรุงรสอยู่แล้วนะคะ
มันอร่อยตรงมีแกงฮังเลด้วยนี่แหละ
อืมนั่นแหละ
เป็นไงครับ
กำลังอร่อยค่ะ
โอ้โห ผมนี่ยังหิวข้าวรอเลยครับคุณผู้ชม
ท่านท่านผู้ชมชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ
ง่ายมาก อืม
เนี่ย แต่เราก็รอให้มะเขือกับถั่วฝักยาวอะไรเละนิดหน่อยนะคะ แล้วเราค่อยใส่วุ้นเส้นนะคะ
อืม ครับผม
นี่นะคะ ยายก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เป็นเส้นครับ อันนี้ของเข้ากันเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
วุ้นเส้นกับแกงคั่วโฮะนี่นะครับ
ค่ะนี่นะคะ
ข้าวหอ อันนี้แม่ใช้เป็นวุ้นเส้นสดเนาะ
ค่ะ เป็นสดนะคะ
อื้อหือ
เพิ่มน้ำได้นะคะ ถ้าน้ำแห้ง อันนี้น้ำสะอาดนะคะ ใหญ่
อืม
ไม่เติม
น้ำล้างถ้วยแกงฮังเล
ค่ะ <laughs>
สุดยอดครับคุณผู้ชม นี่ครับ ฮ่าฮ่า อร่อย อืม น่ากิน หรือว่าผมหิว
<laughs> เมื่อวานนี้กินแกงฮังเลอร่อยแล้วนะคะ วันนี้มาแกง วันนี้มากินแกงคั่วโฮะอร่อยอร่อยนะคะ
อืม
นี่นะคะ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ แกงคุณยาย
โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
ครับ เรียบร้อย
ค่ะนี่นะคะ ขอโทษนะคะ คุณยายลืมลูกโดด นี่ค่ะ
อ๋อลูกโดดครับ
ค่ะ
<laughs> ลูกโดด
นี่นะคะ
พริกจินดา
ค่ะ
เราไม่ต้องผัดอะไรมากมายนะ
ไม่ต้องผัดเลยค่ะ เราก็เอาขึ้นเอาใส่ไว้ไว้กันเผื่อคนอยากกินเผ็ดๆนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ ว้าว
อื้อหือวุ้นเส้นสะใจมาก
นี่ค่ะ
โอ้หิวหิวแล้วนะครับคุณผู้ชม
แล้วนะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับ สุดยอดเมนูครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะหรือว่าต้องโรยกระเทียมก่อนเนาะ
โรยกระเทียมก่อนดีคะ นี่ค่ะ
อืมเฮ้วันนี้ดูผมใจร้อนนะเนี่ย
<laughs> ใจร้อนหรือหิวคะ
อืมหิวครับหิว
ทั้งหิวทั้งใจร้อนเลยนะคะ นี่นะคะ กระเทียมเจียวของเราค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ค่ะ ว้าว
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ แกงคั่วโฮะนี่ผมเรียกแบบนี้เลยนะแม่ สูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ มาค่ะ ว้าว
สุดยอด
น้ำลายไหล
วันนี้เจอกันตอนเย็นนะครับ
นี่ค่ะ
นานทีจะได้กินนะครับ ปกติซื้อกินเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เมนูอย่างเงี้ย
ปกติซื้อกินนะคะอืมทีนี้ยาย ยายทำกินเองเป็นแล้วที่ยายก็จะทำกินบ่อยๆนะคะ ยายชอบ
อืมถ้าบ้านคุณผู้ชมใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับเพื่อเพิ่มความอร่อยให้กัน
อืม อร่อยมาก
อืมไง
รสชาติพอดีเลย ของเราจะไม่หวานเจี๊ยบ
อืม
ออกหวานหน่อยๆ
เพราะว่าแกงฮังเลเราแบบนั้น
กินใช่ใช่ อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โหดูแม่กินแล้วน่ากินเลยนะครับ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตาครับ
อร่อยค่ะ
แล้วมีกระเทียมเจียวโรยด้วยครับ
ค่ะ
เหมาะมาก มาครับชิมกันเลยครับผม มาครับชิมกันเลยครับโอ้หิวอ่ะ
อร่อยอร่อย
อื้อหือนี่ครับ วุ้นเส้นต้องกินวุ้นเส้นเนาะ
ใช่
ถึงจะเข้ากัน บางทีกัดโดนดอกไม้ดองนี่โอ้โหเหมาะเลย
อร่อย
สุดยอดแม่
ต้องกินให้โดนโดนหน่อไม้ดองนะอร่อยนะเนี่ย
อืม
มะเขือ
นี่ครับพร้อมแล้วครับ อื้อหือกิน
หอมมะหอม
อืมเหมาะ
อืม อืม อร่อย
อืม รสชาติสุดยอด
ค่ะไม่หวานมาก
อืม ที่ต้องใส่พริกแกงเพิ่มนี่เพื่อให้มีรสอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่
เข้าใจแล้วครับ ผมนึกว่าเขาไม่ใส่เพิ่มกันแล้วน่ะ
ใส่
อืม เหมาะมากครับคุณผู้ชม
เขาก็จะออกรสเผ็ดนิดนึงเพราะว่า
อืม
แกงฮังเลของเราอ่ะจะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมาก อร่อยมากครับ นี่ครับ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมบ้านท่านผู้ชมชอบกินแบบมีน้ำก็เพิ่มน้ำได้นะคะ
อืม
แต่ยายชอบกรุกกริกแบบนี้นะคะ
อืม
จะอร่อย
แนะนำให้ลองไปทำกันเลยนะครับคุณผู้ชม สูตรนี้ง่ายๆด้วยเนาะ
ค่ะ
ของอาจจะเยอะหน่อย ผักอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีอะไรก็ใส่เข้าไป
ใช่ ผักตามบ้านเราอะค่ะหาได้แล้วก็ใส่
อืม ถั่วฝักยาวนี่เหมือนขาดไม่ได้จริงๆนะกับมะเขือเนี่ยอืม
ใช่ใช่ ใช่ กับหน่อไม้ดองสามอย่าง ที่เป็นหลัก หน่อไม้ดองกับมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ
อืม ตอนนี้พัตเตอร์ก็ยังหลับอยู่นะครับ
<laughs>
ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะครับคุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
อร่อยค่ะ ร้อน
นี่เราก็เหงื่อออกแล้วนะครับแม่เนาะ
ใช่
สุดยอด
ร้อนมาก กลางวันยิ่งร้อนใหญ่เลยนะคะ
พอดีพรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานนะครับ แล้วก็ ก็เลยมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ เพื่อการรับชมไม่ขาดตอนครับ
ค่ะใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ลองไปทำกันดูนะครับ อร่อยจริงครับคุณผู้ชม
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวหลังกล้องนี่ผมไม่เหลือแน่นอน
<laughs> เตรียมท้องไว้รอกินตอนเย็นนะคะ <laughs>
อืม ข้าวหมดหม้อ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคั่วโฮะแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย